เช้านี้ทางผู้บริหารช่อง 3 เหล่าผู้จัดและนักแสดง ก็ได้ทำพิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและวงเวียนใหญ่ กับศาลพระพิฆเนศและศาลพระภูมิเจ้าที่ณสถานีหนองแขมเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ถือเป็นธรรมเนียมประจำทุกปีค่ะ ซึ่งไทยทีวีสีช่อง 3 จะยกทัพทั้งนักแสดงและก็ผู้บริหารนะคะ มาบวงสรวงสักการะบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่นี่ ซึ่งวันนี้มินก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศวันนี้ด้วยค่ะ เริ่มฤกษ์ดีกันตั้งแต่ฟ้าสางที่อนุสาวรีย์วงเวียนใหญ่ งานนี้นายประสานมาลีนนท์นำทัพคณะผู้บริหาร ผู้จัดและนักแสดงของไทยทีวีสีช่อง 3 มากันคับคั่ง เพื่อบวงสรวงสักการะบูรพกษัตริย์ไทย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กษัตริย์ผู้ทรงมีอัจฉริยภาพรอบด้าน อีกทั้งยังทำคุณคุณูปการแก่ประเทศไทย เพื่อเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่ ต่อจากนั้นก็ยกขบวนใหญ่กันพร้อมร่าง ไปต่อกันที่ช่อง 3 วิกหนองแขม เพื่อทำความเคารพพระภูมิเจ้าที่ และสักการะบูชาพระพิฆเนศเทพแห่งศิลปวิทยาการ งานนี้เรียกว่าปลื้มปริ่มแย้มยิ้มกันทั่วหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาตอนหยิบของไหว้ไปเป็นสิริมงคลกันที่บ้าน ดูหนุบหนับกันดีจริง ๆ ค่ะ
เริ่มต้นปีมานะคะ เราก็ต้องตระเวนไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองในประเทศนี้ทุกที่เลยค่ะ
แล้วเช้านี้เราก็ได้รวมตัวกันไปที่ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ เพื่อไปขอพร จากท่านนะคะ ให้คุ้มครอง ชาวไทยทุกคนแผ่นดินไทยด้วยนะคะ
ขอให้เรตติ้งสูงๆค่ะทำอะไรก็กล้วยๆใช่ไหมคะทำอะไรง่าย ๆนะคะ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
ทุกคนเลย
ค่ะ
พวกเราเป็นเด็กใหม่ <laughs> เป็นสิริมงคลกับพวกเราทั้งหมดเลยค่ะ เริ่มต้นปีก็มีแต่สิ่งดีๆนะคะ พอสมเด็จพระเจ้าตากสินเรียบร้อยแล้วก็มาที่นี่ค่ะ ช่อง 3 ที่หนองแขมนะคะ ก็มาสักการะพระพิฆเนศค่ะ
ของน้อยมากเลยทีเดียว ฝากละครเรื่องลูกทาสนะคะเพราะเป็นละครฟอร์มยักษ์ที่ทีมงาน TVC นี่ทำงานกันเต็มที่มากๆ แล้วก็ภาพมาสวยมาก